ในเวลานี้นะคะ คงไม่มีข่าวไหนเป็นที่พูดถึงเท่ากับข่าวถือหุ้นสื่อของนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ที่กำลังเสี่ยงทำให้หัวหน้าพรรคก้าวไกล แล้วก็ว่าที่นายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบ ของประเทศไทย ขาดคุณสมบัติแล้วก็มีลักษณะต้องห้ามในการเป็นสสแต่หลายๆคนก็อาจจะยังไม่รู้นะคะว่ากฎห้ามสสถือหุ้นสื่อเนี่ยมีมาตั้งแต่เมื่อไหร่ทำไมต้องมี และมีหุ้นอื่นอีกไหมที่สสห้ามถือ วันนี้ The Briefer ชวนมาหาคำตอบกัน เพราะประเด็นเศรษฐกิจธุรกิจเข้าใจง่ายกว่าที่คุณคิดค่ะ แต่ก่อนจะไปชมคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจากทีม Spotlight นะคะ กฎห้ามไม่ให้สสเป็นเจ้าของหรือว่าถือหุ้นสื่อเนี่ยมีขึ้นครั้งแรกในรัฐธรรมนูญปี ห้าสิบ ซึ่งเป็นรัฐธรรมนูญที่เกิดขึ้นหลังการรัฐประหารปี สี่สิบเก้า โดยในมาตราที่ สี่สิบแปด ในรัฐธรรมนูญปี ห้าสิบ ระบุไว้ว่า ผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง จะเป็นเจ้าของกิจการ หรือถือหุ้นในกิจการหนังสือพิมพ์ วิทยุกระจายเสียง วิทยุโทรทัศน์ หรือโทรคมนาคมมิได้ ซึ่งนี่ก็เป็นเพราะว่าสภาร่างรัฐธรรมนูญในตอนนั้น มีการอภิปรายว่าที่ผ่านมามีนักการเมืองเป็นเจ้าของสื่อ โดยเฉพาะสื่อทีวี ใช้สื่อสร้างความได้เปรียบในการเลือกตั้งอย่างไม่เป็นธรรม และอาจใช้สื่อบิดเบือนข้อมูลเข้าข้างตัวเอง หรือโจมตีฝ่ายตรงข้าม ทำให้สื่อมวลชนขาดความเป็นอิสระในการทำงาน โดยนักการเมืองดังที่ถือหุ้น และเป็นเจ้าของสื่อในขณะนั้นก็คือ ทักษิณชินวัตร ที่เข้าถือหุ้นบริษัท ไอ ที วี จำกัดมหาชน และกลายเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ต่อจากธนาคารไทยพาณิชย์ แต่ถึงจะมีการกำหนดเป็นข้อห้ามแล้วนะคะ มาตรานี้ก็เป็นการห้ามแบบกว้างๆเท่านั้น ไม่ได้มีการกำหนดบทลงโทษอย่างชัดเจน ว่าถ้าเกิดมีสสถือหุ้นสื่อจริงๆเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้น ในรัฐธรรมนูญปี หกสิบ ซึ่งเป็นรัฐธรรมนูญที่มีขึ้นหลังจากมีการรัฐประหารในปี ห้าเจ็ด จึงได้มีการใส่ข้อห้ามนี้ไว้ในมาตราที่ เก้าสิบแปด อนุมาตรา สาม ซึ่งพูดถึงคุณสมบัติบุคคลต้องห้าม มิให้ใช้สิทธิสมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ซึ่งมีการกำหนดบทลงโทษไว้ในมาตราที่ หนึ่งร้อยหนึ่ง อนุมาตราที่ หก ไว้อย่างชัดเจนว่า ใครก็ตามที่มีลักษณะต้องห้ามตามมาตราที่ เก้าสิบแปด จะต้องพ้นสภาพจากการเป็นสสทันที ซึ่งแน่นอนว่านอกจากหุ้นสื่อแล้วก็ยังมีหุ้นอื่นๆนะคะ ที่ถ้าปล่อยให้สสเข้าไปถือ ก็อาจจะเป็นการเปิดโอกาสให้นักการเมือง ใช้อำนาจควบคุมธุรกิจเหล่านี้เพื่อผลประโยชน์ของตัวเองได้ ซึ่งนั่นก็คือ สี่สิบหก บริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ ที่มีสัมปทานเป็นคู่สัญญากับรัฐ ไม่ว่าจะเป็นบริษัทกลุ่มพลังงาน และสาธารณูปโภค เช่น บริษัทปตท.จำกัดมหาชน กลุ่มวัสดุก่อสร้าง เช่น บริษัทปูนซีเมนต์ไทยจำกัดมหาชน หรือ เอส ซี จี กลุ่มสื่อสาร เช่นบริษัท Advanced Info Service จำกัดมหาชน หรือ เอ ไอ เอส กลุ่มขนส่ง เช่นบริษัท บี ที เอส Group Holding จำกัดมหาชน และบริษัทในกลุ่มสื่อบันเทิง เช่นบริษัท อสมท จำกัดมหาชน หรือ เอ็ม คอท และบริษัท จี เอ็ม เอ็ม Grammy จำกัดมหาชน ซึ่งเมื่อดูจากรายชื่อบริษัทแล้วเนี่ย ก็เดาได้ไม่ยากนะคะว่าถ้าเกิดมีการปล่อยให้สสเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ของบริษัทเหล่านี้ ก็อาจจะทำให้สสเป็นทั้งผู้ได้รับผลประโยชน์ และก็ผู้ได้รับเงินโดยตรงจากรัฐบาล แต่ถึงแม้กฎห้ามสสถือหุ้นสื่อเนี่ยจะเป็นกฎที่เกิดขึ้นมาด้วยเจตนาดี แต่กฎนี้ก็ยังมีปัญหานะคะ เพราะว่ามีความกำกวม เพราะว่าไม่มีการกำหนดอย่างชัดเจนว่าสสคนนั้นจะต้องถือหุ้นสื่อเท่าไหร่ ถึงจะเข้าข่ายมีความผิด ทำให้ถึงแม้สสคนนั้นจะถือหุ้นสื่อในสัดส่วนที่น้อยมาก จนไม่มีอำนาจในการบริหารบริษัท นี่ก็อาจจะเป็นการเปิดโอกาสให้สสฝ่ายตรงข้ามนำกฎหมายนี้มาใช้โจมตีกลั่นแกล้งกันได้ นอกจากนี้ด้วยความที่รูปแบบของสื่อพัฒนาไปไกลจากวิทยุโทรทัศน์มากแล้ว และใครๆก็มีสื่อที่สร้างอิทธิพลในวงกว้างได้อยู่ในมือ ก็น่าคิดนะคะว่า ถ้าเป็นอย่างนี้นักการเมืองต้องห้ามใช้เพจสื่อสังคม เช่น Facebook หรือว่า Twitter ซึ่งก็ถือว่าเป็นสื่อในรูปแบบหนึ่ง เพื่อโจมตีฝั่งตรงข้ามเหมือนกันหรือเปล่า ซึ่งในเคสนี้เนี่ยก็เห็นได้เลยนะคะว่าการออกกฎหมายเกี่ยวกับการเป็นเจ้าของธุรกิจ หรือว่าการถือหุ้นของนักการเมือง เพื่อป้องกันผลประโยชน์ทับซ้อน เป็นเรื่องละเอียดอ่อน แล้วก็เป็นเรื่องที่ยังมีช่องโหว่อยู่มาก ซึ่งในอนาคตก็ต้องมาติดตามกันนะคะว่าจะมีการแก้ไขกฎหมายนี้หรือไม่ หรือว่าแก้ไขอย่างไร เพื่อให้กฎหมายนี้มีความยุติธรรม และก็มีความรัดกุมมากยิ่งขึ้น แล้วก็ไม่ถูกใช้เป็นเครื่องมือทางการเมืองแบบในปัจจุบัน ทุกคนคิดยังไงกับคดีถือหุ้นสื่อ และกฎหมายถือหุ้นสื่อควรแก้ยังไง สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะคะ